เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นะครับ แล้วในวันนี้เราอยู่กับเกม Kitaria Fables นั่นเอง เย้ ตอนนี้ครับเราอยู่ในช่วงของการซ่อมสะพานนั่นเองคุณผู้ชมครับ เราจะซ่อมสะพานเพื่อที่เราจะข้ามเมืองไปอีกที่หนึ่งนะฮะเป็นเมืองแบบทะเลทรายนั่นเองนะที่เราจะลงไป แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาถึงตรงนี้นะครับผมได้ทำการฟาร์มมาแล้วฮะไม่ว่าจะเป็น skill ไม่ว่าจะเป็นดาบที่แรงขึ้นนะฮะชุดต่างๆที่ครบเครื่องมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งครับผมได้movement speed มา 50% นะครับบอกเลยว่าวิ่งเร็วจัดๆนะตอนนี้คือตอนนี้ผมแทบจะไร้เทียมทานและบอกตรง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะฮะประสิทธิภาพของการฟาร์มและมันแรงขึ้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปซ่อมสะพานก่อนดีกว่านะฮะ ไป let's go ในระหว่างทางก็ขอเดินสำรวจเดี๋ยวนี่เจ้าตัวนี้เลยพูดถึงแช่แข็งแล้วก็กด skill แปมโอ้โหโคตรแรง แรงจะจัดเอาละพี่ผมมาซ่อมสะพานครับเอาวัตถุดิบมาให้ฮะที่บอกว่าขาดดินเหนียวจัดมาให้แล้วฮะโอเคอะไรนะพี่ไม่ต้องการใช้ของอีกแล้วไงเหรอโอ้โห ใช้อะไรเยอะแยะวันนี้โอ้ย <laughs> เดี๋ยวมาฮะต้องใช้ hard shell นะเพื่อที่จะซ่อมสะพานนะอันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วมาก่อนไปนะเดี๋ยวเราไปหา hard shell ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม <laughs> มาผมเอาของมาให้พี่แล้วฮะ hard shell โอเคซ่อมได้ยังพี่ <laughs> นะแล้วก็ไปแจ้งรูฟัสนะครับเราได้วัตถุดิบครบแล้วนั่นเองนะฮะไปกลับไปที่เมืองครับรูฟัสก็คือพี่หมีตัวนั้นเองกด skill นี่แน่เป็นยังไงล่ะพี่ แรงใช่ไหมล่ะ <laughs> บอกเลยว่าตอนนี้ผมนี่รุนแรงมากเลยอะเอาละครับผมล็อกเป้าหมาย target on freeze up แบม โคตรไว และแรงจะจัดนะฮะโอเคเดี๋ยวมาหาลูฟัสแป๊บหนึ่งนะครับผู้ชมครับพี่หมีผมมาแจ้งข่าวดีผมได้ทำการเตรียมของไว้หมดแล้วล่ะครับได้เงิน 2,000 เลยเหรอพี่หมีเดี๋ยว <laughs> ในระหว่างนี้ก็รอลูฟัสซ่อมสะพานนะฮะสักแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทำ quest ของคุณป้าแอปเปิลก่อนแล้วกันนะฮะเหมือนว่าคุณป้าเขาจะให้เราไป ช่วยหาของให้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าให้หาอะไรนะ ไป warp ไปเลยเหมือนคุณป้าต้องการวัตถุดิบเจ้าตัวสรามพวกนี้นะฮะ <laughs> ไม่รู้ไปทำอะไรนะโอเคมาเราไล่ตีก่อนแล้วกัน เหมือนจะมีเยอะอยู่น่าจะใช้10ตัวนะโอเคใช้20ตัวเลยงั้นเลย แบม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  <laughs> ผมมีความคิดว่า part นี้เราจะเริ่มทำฟาร์มดีไหมฮะคุณผู้ชมครับ เราทำฟาร์มปลูกผักกันดีไหมรอลูฟัสเขาซ่อมสะพานเสร็จก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรเนาะ เอาของมาส่งครับป้าแอปเปิลโอเค เราจะอันนี้ฮะเอา4วันนะครับผมทำแปลงไว้ละผมทำแปลงไว้อย่างละ4นะครับมี10แปลงจัดมา40อัน <laughs> ใช้เวลา4วันใช้เงิน 3,200 นะครับไป ปลูก 4
Bye, have a great time.
<laughs> ปลูกอะไรเยอะแยะวะเนี่ยรดน้ำจะทำยังไงโอเคอีกอันหนึ่งฮะเดี๋ยวเราหาอะไรที่มัน4วันแล้วกันนะครับเราจะได้มีเขาเรียกอะไร ผลิตผลที่งดงามใช่นี่ก็4วันเหมือนกันเอาอีก10แปลงนะฮะ4 5 20ครับผมโอเค <laughs> โอ้ my god วันนี้เราลงทุนตกดึกแล้วไม่เป็นไรครับการทำนาตอนดึกนั้นเป็นสิ่งที่ดีครับการทำนาตอนดึกนั้นบอกเลยว่าอากาศมันเย็นยังไงล่ะใช่ <laughs> นะฮะอดใจสักนิดนึงนะคุณผู้ชมครับอาจจะมืดนิดนึงไม่เป็นไรแต่เราจะมาทำฟาร์มด้วยกันเพราะว่าสิ่งสำคัญของการทำฟาร์มนั้นก็คือ แน่นอนครับอากาศต้องไม่ร้อนนะอะไรวะเนี่ย <laughs> อย่างละ40ครับ80สับไปก่อนนะอย่างละ4นะ อย่างละ4อย่างละ4เพราะว่าผมมีฝักบัวรดน้ำที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันสามารถรดได้4ช่องพร้อมกันใช่โอ้ OP จะจัด OP จะจัด เอ้ย <laughs> ผิดอันแย่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรสับป้าบ ป้าบ เวลานี้แหละเวลาทำฟาร์มของเราใช่แล้วต้องมี4ช่อง10อันฮะตอนนี้เราได้ มา6แล้วได้6แล้วไม่สำคัญอันนี้ช่องที่7ฮะโหหินมันเยอะมากเลยเดี๋ยวต้องเคลียร์หินออกนะ บางทีมันเยอะเกินไปอ่ะบางทีอุ้ย อุ้ยมีเงิน <laughs> มีเงินออกมาด้วยงั้นเหรอเดี๋ยวนะ ครบยังอ่ะ2 4 6 8อ่ะเทมาช่องที่10จัดไปเฮ้ยเงินมาจากไหนเนี่ย <laughs> เยอะเยอะโอเคร่ำรวยเงินทองฮะขุดไปเจ้าแมวนี่คืองานของนายได้เลยครับเจ้านายสวยงามครับโอเคฮะมา10แปลงเรียบร้อยครับ <laughs> มาแล้วก็ตรงนี้อีก10ฮะ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับแน่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแน่นอนว่าเรายังไม่ได้อัปเกรดเจ้า เสียมหรือจอบนี้เลยนะเพราะว่าถ้าอัปเกรดมาเนี่ยมันจะสามารถขุดได้ทีละช่องหรือ4ช่องเนี่ยพร้อมกัน เอาไว้ครั้งหน้านะครับตอนที่เราเคลียร์ quest monster หมดแล้วเราจะ <laughs> เฮ้ยได้เงินอีกแล้ว <laughs> ดีเหลือเกินเนี่ยโอเคมาเล็งดีๆโอเคสวยครับ ตอนนี้เราได้6ช่องฮะมาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราจะได้วางวัชพืชและวัชผลได้ ขุดขุดขุดอีกขุดอีกโอเคฮะอีกนิดเดียว10ช่องฮะนี่เราซื้อมา40วางก่อนวางตรงนี้4 8เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันโดนไอ้ตรงนั้นโอเคสวยครับสวยครับสวยครับ วางลุนๆวางลุนๆอะไรวะ <laughs> โอเค40ต้นมาอีกอันหนึ่งผมมีอีกอันหนึ่ง ผมมีพืช2พืชใช่อยู่ไหนอะ นี่ไงถุงสีชมพูใช่แล้วฮ่า วางไปเลยโอเคเดี๋ยวค่อยรดน้ำทีหลังฮะ ฝักบัวเราจะพอหรือเปล่าวะผมอัปเกรดฝักบัวด้วยปะเนี่ยให้ตายเถอะ ไม่เป็นไรมา ฝักบัวแต่ฝักบัวผมอัพไปแล้วเว้ยเป็นฝักบัวสีเงิน เราได้ทีละ4ช่อง อย่างโหดมา คือผมก็อยากอัพมากกว่านี้แหละแต่ผมต้องเก็บไปอัพพวก จอบพวกอะไรดีกว่านะฮะหลังจากนี้เพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่าผมจะได้ทำฟาร์มอย่างจริงจังมากขึ้นนะฮะหลังจากตี monster เสร็จ <laughs> การทำฟาร์มคือแบบ ผมชอบนะตั้งแต่เด็กๆแล้วนะผมชอบเล่นเกมทำฟาร์มมากเลยแต่นี่มันเป็นเกมที่มี monster ให้ตีด้วยไงโอ้โหตอบจบครบโจทย์อะไรวะเนี่ย นะ รดน้ำ ดำหัวโอเค โตไวๆนะลูกใช้เสร็จแล้วก็ต้องเติมน้ำนะฝักบัวนะแล้วก็เก็บของเข้ากรุให้พร้อมใช้งานในวันต่อๆไปนะฮะโอเคนี่ก็เป็นเวลาตี 3แล้วนะเดี๋ยวเราหาของขายก่อนแล้วกันวันนี้นะเราจะได้มีเงินกิน <laughs> โอ้โหหมดไปเป็นหลายตังค์นะได้เงินไปแค่นี้เองเหรอ โอ้พี่หมีซ่อมสะพานแล้ว เอาว่า หรือว่าทางด้านล่างนั้นของทะเลทรายจะเปิดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าฟาร์มเราก็ต้องดูแลนะครับเราต้องกลับมาที่วันต่อวันนะ <laughs> ไปไหนไม่ค่อยได้เลยนะฮะต้องใช้เวลา4วันในเกมนะนี่ผ่านมา1วันแล้วนะฮะก็ รากอ่อนขึ้นแล้วต้นอ่อนขึ้นแล้วนะ โตไวๆโตไวๆเราจะได้มาเป็นผลผลิตให้พวกข้าอย่างไงล่ะ <laughs> เก็บฝักบัว สิ่งที่เราจะเอาไปก็จะมีประมาณนี้ครับกุญแจนะครับ copper key แล้วก็ gold key บอกเลย gold key นี่หายากมากนะต้อง craft อย่างเดียวนะตอนนี้นะไปก่อนนะครับไปเถอะไปก่อนได้ครับไปเถอะไปก่อนได้ครับไปเถอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> หมู่บ้านนี้รักเราดีกันเหลือเกินนะ ไม่เป็นไรมาเราเดินทางไป ริเวโลครับเมืองแห่งริเวโลแล้วก็เราก็จะลงไปเมืองทะเลทรายนั่นเอง let's go เอาละครับเรามาถึงทะเลทราย บรรยากาศเปลี่ยนอะ เฮ้ยมี monster ใหม่อะไรบ้างเฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรเฮ้ยหลบหูตี หูถึกมากถึกมาก ต้องใช้ skill ต้องใช้ skill ต้องใช้ skill แบม โดนเปล่าโดนเปล่าต้องใช้พายุพายุใช้ไม่ได้ mana หมด mana หมดกดพายุเลยโอเค ได้อยู่สับซ้ายขวาโอ้ถึกมากมาก เดี๋ยวพวกนี้มันอะไรวะเนี่ยสับซ้ายแล้วก็ critical damage สวยฮะเปิดกล่องก่อน เฮ้ย ขอดู map แป๊บนึงตอนนี้ผมอยู่โอเค ตอนนี้มันอ๋อโอเคเจอมีกล่องสมบัติด้วยซ้ายขวาต้องแช่แข็งครับแช่แข็งแล้วก็ stun แล้วกดพายุโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ แล้วเริ่มผมลดเยอะมากเลย ว่าเป็นเอ้ยมีกล่องเงินเฮ้ยผมไม่ได้กุญแจเงินไปด้วยว่ะ โอ้ผมมีแต่ copper กับ gold ฮะเดี๋ยวเราหา copper gold damage ไฟกระแทกหน้าเข้าไปแรงแรงแรง monster ยิงแรงมากหลบก่อน พายุใช้ไม่ได้ โอเคพายุมาแล้ว กดพายุไปมีบอสงูด้วยให้ตายเถอะเราคงจะโดนบอสงูเล่นงานแน่ๆเลย หลบโอ้เกือบโดน โอเค แบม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 สวย สวยฮะสวยฮะ มีเล่นอาวุธเหรอนาย นายยิงธนูเย็นสับ เดี๋ยวนะ ล็อกเป้าล็อกเป้า ชาร์จ แบมโอเคล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง ซ้ายขวาซ้ายขวา พายุไปหนึ่งที สวยฮะ ผมจะโดนบอสงูด้วยนะผมว่าผมยังฟันไม่เข้าแน่ๆเลย ลองดูไหมคุณผู้ชมลองดูไหม แบบ โอเค เอาดิสับดิสับดิ skill ไป เฮ้ย เฮ้ยมันมี พลังผิวโอ้ my god แย่แล้วครับคุณผู้ชม กดฮิวเลือด healing โอเค แช่แข็งไว้ก่อนแช่แข็งไว้ก่อน stun หนึ่งทีฮะ stun เรียบร้อยพายุแวม เดี๋ยวนะ มันมีพิษเอ้ยอุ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 ้ยโอ้โห มันมีพลังไม่สับสับ stun ไปหนึ่งทีโอเคสับซ้ายขวาซ้ายขวา หลบก่อนหลบก่อนฮะ นี่ผมเข้าไปไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรระหว่างนี้ กินยาฮิวเลือดก่อน เขาเป็นพลังลมเนี่ยฮะ งูตัวนี้ เอาเด้มาเอาเด้ แช่แข็งกดอันติแบบ พลังไฟโอ้ย รุนแรงอีกแล้วสตันไป โอเคฮะสับซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคแช่แข็งไว้ก่อน โอเค เลือดผมจะหมดเลือดผมจะหมด ผมต้องใช้ เอ้าไม่นะค้าง <laughs> เรามาเคลียร์กันใหม่หน่อยสิ สับหลบสวยฮะแบมแบมแบมซ้ายหลบก่อน เอ้ย ไม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ โอเคกิน กิน กิน โอเคหลบ เอาเรื่องเอาเรื่องสับซ้ายขวาได้อยู่ ผมว่าผมเคลียร์ตัวเล็กก่อนดีกว่า ไอตัวเล็กมันน่ารำคาญจริงๆเลย สวยฮะเคลียร์หมดเคลียร์หมด หลบออกจากพื้นที่ใช่ นี่แน่เผาไฟรอเลย <laughs> สับซ้ายขวาเอาดิเอาดิขอดูดเลือด หน่อยเถอะเว้ย โอเค สตันแช่แข็งสับซ้ายขวาเอาดิเอาดิเอาดิสตันสตันไม่ ทันเว้ยเอาดิยังทันอยู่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  แช่แข็งไปแช่แข็ง ใส่ลูกไฟเข้าไป เอาดิตายยังตายยังไม่ตายไม่ ตายไม่ตายจะตายไม่ตายสตันเว้ยสับซ้ายขวาเอาดิจะหมดแล้วจะหมดหลอดอยู่แล้วแช่แข็งไปแช่แข็งไปโอเคสตันอีกหนึ่งทีสับ วู้ <laughs> ว้าวในที่สุดโอ้สู้ตั้งแต่เช้าจน6 โมงเอ้ย4 โมงเย็น <laughs> เฮ้ยผักเราโตแล้วฮะคุณผู้ชม <laughs> sorry แล้วอังุส โอเค มาเรามาเก็บเกี่ยวกันดีกว่านะครับดูดีว่ามันจะได้ราคาเท่าไหร่นะ น่าจะได้ราคาดีเลยล่ะ <laughs> เหมือนเคียวนี่จะเก็บได้กว้างพอสมควรนะฮะ6 ช่องเลย เดี๋ยวใน part หน้านะครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางเหนือนะฮะเพื่อที่จะไปสำรวจเมืองน้ำแข็งนะเราได้ quest จากพี่หมีมานะพี่หมีฝากให้เราไปสำรวจดูนะฮะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะจ๊ะไปแล้วจ้า ไปปลูกฟาร์มต่อดีกว่า
Drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today.